สวัสดีครับวันที่เก้านะครับ คืนวันอังคารวันที่เก้านะครับ วันนี้ก็มี บอลคู่ใหญ่นะ แมนซิตี้เจอกับเรอัลมาดริดนะมาดริดจะเปิดบ้านเจอการรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะ ระหว่าง มหาอำนาจยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านรับ การมาเยือน ผู้ท้าชิงที่ทรงเกียรติ และคู่ควรนะครับ ถือว่าขุมกำลังซิตี้ตอนนี้ก็ ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ ออกได้สองหน้าเลยครับผม ผมมองว่า keyword สำคัญวันนี้น่าจะเป็นฮาแลนด์นะ แล้วก็เควินเดอบรอยน์นะแต่ว่าเป๊ปเกมรุกมันหลากหลายอยู่แล้วนะครับพึ่งได้ทุกตัวนะ มาดริดก็ระบบแล้วก็ขุมกำลังก็ไม่แพ้กันครับเป็นคืนนี้ต้องเป็นบอลที่สูสีและมัน ผมไม่รู้ว่าสกอร์จะเยอะไหม แต่เกมน่าจะเปิดทั้งคู่นะ มาดริดก็ต้องเอาลูก ในบ้านเขาก็ต้องเต็มที่อยู่แล้วนะครับ นัดแรกนะครับต้องพยายามกุมความได้เปรียบตี้ก็น่าจะ เน้นเหมือนกัน แล้วเรามาดูกันครับว่า เกมคู่นี้ นัดแรกจะออกมาเป็นยังไง เพื่อนๆคอมเมนต์สกอร์ทายผลสกอร์ได้เลยนะครับ โอเคครับเจอกันคืนนี้ครับผม